ความรักของคริสติน่าเปรียบเสมือนอากาศค่ะ
ความรักของน้องเหมือนอากาศ อธิบายสักนิดนึงมันเหมือนอากาศยังไงคะ
คือหนูว่าความรักมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะค่ะ
เรารักพ่อแม่เรารักเพื่อนเรารักแฟนเรารักตัวเองเรารักในสิ่งที่เราสะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยจุดมุ่งหมายเดียวก็มันก็คือทำให้เรามีความสุขเราสามารถรักได้ทุกอย่าง
อืมๆ
เรื่องแบบไหนที่จะทำให้เราแบบเสียศูนย์
ถ้าย้อนไปแบบสมัย
เออเออเออ
ก่อนอะไรเงี้ยมีนะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความรัก
อาๆๆนี
ที่ทำให้เราอ่อนแอ
่
ใช่ใช่สมัยก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่ลองแล้ว
ง่าย เออ
ค่ะๆเรามีความรักครั้งแรกตอนในช่วงวัยไหนคะ
มัธยม
สเปกแบบไหนที่รู้สึกว่าเจอแบบนี้ปั๊บแพ้
ขาวตี๋
<chuckles> พิมพ์นิยมมาก
ขาวตี๋พิมพ์นิยมมาก
ชอบขาวตี๋ใช่ใช่ขาวตี๋
อา
ไอ้เต้าตาขีด
เออ nerd nerd อะไรอย่างเงี้ยนะเออชอบ
เออเ
เอ อๆ
nerd nerd
ต้าแว่นได้ไหมเต้าแว่น
ได้
แว่นมานี่มาได้ไหม
ได้เลยวันนี้เร็ว
เอ๊ย
เฮ้ยอุ๋งเลยเนาะอุ๋งอุ๋งเออ
เอออุ้ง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 
<chuckles> แล้วคือเกิดอะไรขึ้นนะอกหักได้คบกันเป็นแฟนเปล่าคะหรือว่า
ค่ะ
เป็นแฟนกันมาประมาณกี่ปีเอ่ยตอนนั้น
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อะไรทำให้ต้องแยกย้ายอะคะ
โดนหลอก <laughs> โดนหลอกเอาลำโพงไอ้นี่อะไรนะหูฟังบลูทูธไป
เหรอ ทำไมอะ
ซึ่งหูฟังบลูทูธในตอนเราเด็กอ่ะ
เออแพงใช
มันคือสิ่งมีค่ามากเลยนะ
เออ่ๆๆเข้ามาในทางมิจฉาชีพเหรอคะถึงขั้นหลอกเอาบลูทูธของเราไป
ต่างจังหวัดก็นั่งรถเมล์เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆๆ
เออ
เออก็แบบคุยเตาะเขาจีบอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆๆ
ซึ่งเราเป็นคนเตาะเขาก่อน
ใช่
แล้วเราเอาหูฟังไปล่อเขาไหมหรือไม่
ไม่แต่เราใส่อยู่ไงเขาเออขอยืมบ้างสิเออแล้วก็หายไปเลย
เขาก็เห็น
ฮะ
<laughs> อันนั้นเป็นวัยเด็กๆเลยแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ยเออหูฟังบลูทูธ
อาๆค่ะๆแล้วตอนนั้นอกหักไหมคะรู้สึกว่าอกหักไหมเพราะเรารู้สึก
ถือว่าอกหักมันเสียใจอะสมัยก่อนมันยัง
เออ
เออๆใช่ๆๆๆค่ะๆๆแล้วเวลาที่นินิวอกหักเป็นอกหักแบบไหนคะ
จัดการอะไรไม่ได้ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย step มันจะค่อยๆแบบหนักขึ้นเริ่มต้นก็ร้องไห้เปิดเพลงเศร้า
อา
อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะ
ทำ MV อ่า
เอออะไรอย่างนั้นอะเสร็จมาก็จะเป็นแบบปรึกษาเพื่อนไปเที่ยวผับ
อื
อ่
ร้องไห้กินเห
ม
า
ล้าอะไรอย่างเงี้ย
ร้องให้กับเพื่อน
ทำทำไมก็ไม่รู้อะสมัยก่อนอะ
คือจริงๆมันเหมือนกับเรามีภาพในภาพความทรงจำของละครสักอันหนึ่งว่าเช่นแบบว่า
ใช่ใช่มันแบบแล้วก็เลยชอบดูละคร
ใช่ <laughs> คือแบบไม่ได้อกหักเธอเราต้องไปริมทะเลไปไหนก็ได้ให้มัน
เออ เออ
ใช่
รู้สึกว่ามันต้องมีภาพนั้น
ไปไหม
ไปริมทะเล
step ต่อไปคือไปริมทะเล
เออไปริมทะเลแล้วก็ไปนั่งถ่ายบางแสนแล้วก็ไปซื้อพลุแล้วก็จุดแล้วให้เพื่อนถ่ายจากข้างหลังด้วย
จุด คำถามคือจุดทำไม
ใช่
จุดทำไม
เออแล้วขับไปทำไมเศร้าอยู่ที่กรุงเทพก็ได้
เออ ใช่เศร้าเสียตังค์อีกอะเศร้าเสียค่าน้ำมัน
อืม
เราชอบที่อะไรให้เพื่อนถ่ายอยู่ข้างหลัง
ใช่
เพราะมันต้องมีภาพเป็นหลักฐาน
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบนั้น
ว่าเราเศร้าอยู่
ใช่ให้เขาแบบเรียก
เออๆ
attention ว่าเธอสนใจฉันนะฉันเศร้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
เออ
อ๋อๆๆค่ะมีความรักครั้งไหนไหมคะที่ตอนนั้นถือว่าเป็นความรักที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุด
มีค่ะ
พอจะแชร์ได้ไหม
ก็เสียใจแต่พอมันเริ่มโตขึ้นแล้วอะก็เลยไปเที่ยว
อืม
เออพออกหักแล้วก็ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปเที่ยวค่ะ
อืม
คนเดียวแต่พี่อ้อยหนูคิดว่าการไปเที่ยวคนเดียวอะกลับมาหนูเป็นอีกคนหนึ่งเลยหลังจากนั้นไม่ฟูมฟายอีกเลย
ทำไมอะคะมันไปเกิดอะไรขึ้น
เออมันสอนอะไรเราอะ
เออมัน
เออๆ
เออ
พอไปคนเดียวใช่ป่ะเราก็จะไม่มีเพื่อนให้คู่คิดเราก็จะอยู่คนเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ ค่ะๆ
แต่ไปเจอที่เที่ยวไทยนะ
บังเอิญโดยบังเอิญ
<laughs> ทั้งแก๊งเลยเหรอ
<laughs> ไปเจอทั้งแกงป่อมแปม
เออ
เออๆๆค่ะ
ที่ลาวอะไรอย่างเงี้ย
เออๆๆ
ได้คิดอยู่กับตัวเองได้มองธรรมชาติมันได้มีสติมากขึ้นอ่ะเราทำอะไรอยู่อ่ะร้องไห้ให้กับคนที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ย
เหมือนได้ทบทวนเนาะ
ใช่ใช่ได้ทบทวนตัวเองจริงๆ
อา
ซึ่งอ่องว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลย
อืม ค่ะ
แต่มักเป็นวิธีสุดท้ายที่คนจะเลือกทำอาจจะเพราะกลัวหรืออาจจะเพราะรู้สึกว่าไม่เข้มแข็งพอ
อืมก็จริง ค่ะ อืม
เราก็มักจะไปหาแบบตัวช่วยก่อน
อืมอืม
ทั้งนั้นจริงๆแล้วอะตัวช่วยที่ดีที่สุดอะคือการอยู่กับตัวเอง
คือตัวเอง
อืม
ไม่มีใครช่วยเราได้นะจริง
เวลาที่เราแบบอาจจะอกหักเสียใจอะมันจะสูญเสียคุณค่าในตัวเอง
เออจริง
ฉันมันไม่ดีตรงไหนอะทำไมแต่เงี้ย
อืมอืม
การวิ่งหาเพื่อนเพื่อจะได้เรียกคุณค่านั้นกลับมาว่า
เออ
นี่ไงฉันเรียกทุกคนน้องอ่องอ่องอยู่เพี้ยวให้หน่อยแล้วอ่อง
ๆอืม
อืม
มาแต่ที่สุดแล้วถ้าเกิดอ่องแบบมาไม่ได้ทุกคนก็ต้องวนกลับมาอยู่กับตัวเองอยู่ดี
ใช่
ใช่
ค่ะและในที่สุดแล้วเราก็ได้ทบทวนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพื่อนช่วยเราหรือเปล่าแต่บังเอิญตอนนั้นมันอยากพิงใครสักคนหนึ่งให้คุณค่าฉันกลับมาว่า
เออ
อืม
ฉันยังเหลือคนนี้นะไม่ใช่แค่คนนั้นเดินจากไปแล้วฉันไม่เหลือใครเลยกลับมาหลังจากนั้นอะไรเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าความรักก็แค่นี้แหละ
อืม
มันกลับมาให้เราย้อนแบบมองตัวเองว่าไม่รักตัวเองเลยอ่ะ
อืม
อืม
หนูก็เลยจัดความคิดตัวเองใหม่ว่าก่อนที่เราจะรักคนอื่นอ่ะเราต้องรักตัวเองให้เยอะๆ
อืม
อืม
มากก่อน
ค่ะค่ะ
ถึงจะค่อยเริ่มรักใครคนหนึ่งได้อย่าง สนิทใจอะไรแบบเนี้ย
อืมและรักอย่างมีสติ
ใช่รักอย่างมีสติแล้วก็ในมุมของตัวเองนะคะแบบก็เข้าใจว่าถ้าเราจะรักใครอ่ะเราต้องรักเขาจริงๆแล้วก็รักใน
ด้วย
ความเป็นเขาในทุกมิติอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่เอาความชอบของเราหรือความคาดหวังเราไปเกี่ยวเขามาเพื่อทำให้เรามีความสุข
ค่ะ อืม เรามองตัวเองกับเรื่องของความรักยังไงบ้างคะในวัยนี้วันนี้
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยค่ะถ้ามีเข้ามาก็ได้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเลย
อืม
แสดงว่าไม่โหยหา
คือถ้าหนูจะมีแฟนนะพี่อ๋องคือมาได้
อืม
ลองคุยศึกษาดูกันก่อนถ้าคลิกโอเคก็ได้ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่
อืม
มีภาพของตัวเองในอนาคตกับการใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งไหมคะ
งานแต่ง <laughs> อยากแต่งงานอยาก
เออๆๆอยากแต่งงาน
อาอยากแต่งงาน
ให้เพื่อนมาสนุกสนานกันอะไรแบบเนี้ย
อา
เออ
ก็มีแบบฉันอยากมีงานแต่งแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
ๆๆๆ
อืม
เขาเรียกบั้นปลายชีวิตเนาะเราก็ยังรู้สึกว่าเห็นภาพตัวเองอยู่ในต่างจังหวัดมากกว่าในเมือง
ใช่หนูชอบอยู่ต่างจังหวัด
ประสบการณ์ตั้งแต่เด็กโตมาจนถึงปัจจุบันอย่างเงี้ยมันสอนอะไรเราบ้าง
สอนหลายอย่างมากเลยอะ
อืม
สอนให้เราเห็นแบบ แง่มุมการใช้ชีวิตของมนุษย์
อืม
ในหลายๆมิติอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเสมือนมันก็เหมือนละครชีวิตเราคือตัวนั้นอะเราคือตัวแสดงหลักเป็นหนังที่เราไว้ดูคนเดียวของเราอยู่ในความทรงจำของเราอะไรเงี้ยเราเลือกได้ว่า
อืม
อืม
หนังเรื่องนี้จะเดินทางไปแบบไหน
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ใช
ใช
เอ่
อะไรประมาณนั้นใช่ใช่
อจะได้สรุปเสียหน่อยเออ
และที่สำคัญน่ะต้องกล้าสอนนะโดยเฉพาะตัวเองอะเพราะถ้าแม้แต่ตัวเราเองยังสอนตัวเราไม่ได้อะ
ค่ะ
เละ
เละ
<laughs> คำเดียวเท่านั้น
เละ
<laughs> เละค่ะ
ค่ะความว่ารักตัวเองในความหมายของนินิวคืออะไร
อืม
เข้าใจตัวเองมาก
แปลว่าเป็นคนที่คุยกับตัวเองเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ๆชอบทบทวนชอบคิดวันนี้เราไปเจอเรื่องนี้กับอันนี้มาเรา ทำ feedback อะไรเราทำอะไรกับเขาไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รับมือยังไง
สมมุติว่าเราเจอคนที่ไม่ค่อยรักตัวเองอยู่ข้างหน้าหนูจะบอกกับเขาว่ายังไงคะ
การรักตัวเองสำหรับตัวหนูอะมันมีประโยชน์มากจริงๆในการที่เราจะไปเจอสังคมภายนอกที่มันก็แย่เหมือนกันในทุก
อืม
อืม
วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆค่ะ
การที่เรามี mindset ในการรักตัวเองอ่ะเราสำหรับตัวหนูเองอ่ะหนูว่าหนูใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรมันก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะ
รักตัวเองสื่อสารกับตัวเองนั่นคือการทบทวน
ยังมีสิ่งที่กังวลในชีวิตอีกไหมครับ
ไม่มีเลยอ่ะพี่อ๋องเราทำหน้าที่ของเราในทุกวันให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเรื่อยๆ slow life จะมีอะไรเข้ามาก็ค่อยว่ากันในวันข้างหน้าสำหรับวันนี้เราขอโฟกัสแค่
อืม อืม
ปัจจุบัน
คือเป็นบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะในบางครั้งโดยเฉพาะเรื่องของวิธีคิดนะกับการอยู่กับปัจจุบันบางคนรู้ว่าหลักการคือต้องอยู่กับปัจจุบันสิเธอจะไปทุกข์ทำไมแต่ทำไม่ได้จริง
อืม
แต่วันนี้เห็นไหมคะทุกคำถามที่ถามไปจะมีคำว่าไม่มีค่ะพี่ไม่มีจริงๆหนูแปลกหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วทำแบบหนูได้จะไม่แปลก
อืม
หรอ
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้หนูไปเป็นวิทยากรที่
ค่ะ
มหาลัยหนึ่งอะไรเงี้ยคือ เด็กถามหนูเยอะมากเลยว่าเราจะทำยังไงดีให้คนรอบข้างได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ย
รัก
ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างค่ะ
โอ้เยอะมากเลยอะ สมัยเนี้ยหนูร้องไห้เลยเชื่อปะ
เพราะอะไรอ่ะ
ตัวเราอะทำไมต้องให้คนอื่นมา
ทำไมชีวิตเราความสุขขึ้นอยู่กับคนอื่นนี่แหละค่ะ
โอ้มันน่าหดหู่จัง
อ่า
แล้วหนูตอบเขาว่าอะไรคะ
อืม
ก็เข้าใจนะในวัยเด็กอะที่มันยังไม่ได้เจออะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แต่บางครั้งเนอะการเรียกร้องการยอมรับเราต้องค้นพบว่าไม่มีใครที่รักเราทุกคนเท่ากันหมดอะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่เราต้องรักตัวเองอันนี้คือสำคัญเลยอะ
คนอื่นไม่ยอมรับไม่เท่ากับเรายอมรับและรู้ตัวหรือเปล่า
ใช่
ว่าเราทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนินิวมากเพราะอะไรรู้ป่ะเราเป็นคนที่หาความสุขไกลมากคือเป็นคนมองความสุขเกิดขึ้นยาก
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
พอเราฟังนินิวเรารู้สึกว่าชีวิตมันง่ายจัง
อืม
อืม
แล้วมันก็ทำง่ายๆแบบนี้แหละมันก็จะได้มีความสุขง่ายๆด้วย
อืม อืม
อืม
นะ